คดีน้องชมพู่ ย้อนคลิปลุงพลโป๊แตกกลางรายการอ้างพูดความจริงไม่ต้องพูดเหมือนเดิมทุกวัน จากกรณีที่ศาลจังหวัดมุกดาหารอนุมัติออกหมายจับลุงพลหรือนายชัยพลวิภาฐานความผิดสามข้อหาพรากผู้เยาว์ทอดทิ้งเด็กเป็นเหตุให้ถึงแก่ความตายและกระทำการใดๆแก่ศพหรือสภาพแวดล้อมทำให้การชันสูตรพลิกศพหรือผลทางคดีเปลี่ยนแปลงไป ซึ่งตำรวจได้ฟันสามข้อหาหนักได้แก่หนึ่งพรากเด็กอายุไม่เกินสิบห้าปีไปเสียจากบิดามารดาโดยปราศจากเหตุอันควร สอง ทอดทิ้งเด็กอายุไม่เกินเก้าปีเพื่อให้เด็กนั้นพ้นไปเสียจากตนโดยประการที่ทำให้เด็กนั้นปราศจากผู้ดูแลเป็นเหตุให้เด็กถึงแก่ความตาย สาม กระทำการใดๆแก่ศพหรือสภาพแวดล้อมในบริเวณที่พบศพก่อนการชันสูตรพลิกศพเสร็จสิ้นในประการที่น่าจะทำให้การชันสูตรพลิกศพหรือผลทางคดีเปลี่ยนแปลงไป หากย้อนกลับไปหนุ่มกรรชัยเคยได้ออกมาเล่าความลับบ้านกกอกทำให้คนเริ่มสงสัยลุงพลก่อนหน้านี้ได้เตือนลุงพลแล้วว่าจะต้องให้ข้อมูลให้ตรงกันซึ่งลุงก็ต้องพูดให้ชัดและที่เคยถามลุงลุงบอกว่าคนเราพูดความจริงไม่จำเป็นต้องพูดเหมือนกันทุกครั้งซึ่งตนก็ยังบอกว่าพูดแบบนี้ก็บรรลัยสิซึ่งเกี่ยวกับเรื่องนี้ตนยืนยันว่าไม่ได้กล่าวหาแต่อย่างใดซึ่งหนุ่มกรรชัยบอกว่าลุงพลถามกี่ครั้งก็ให้การไม่ตรงกันสักครั้ง ซึ่งทางด้านหนุ่มกรรชัยก็ได้ออกมาย้อนคลิปเหตุการณ์เมื่อหลายเดือนที่ผ่านมาขณะที่เคยสัมภาษณ์ลุงพลถึงสาเหตุที่ตอบคำถามไม่เหมือนเดิม หนุ่มกรรชัยถามว่าลุงให้ปากคำกับตำรวจกับที่พูดออกสื่อพูดเหมือนกันไหมเพราะมีคนเขาว่าทำไมพูดกับสื่อ กับตำรวจอย่างหนึ่งพูดกับสื่ออย่างหนึ่งทำไมพูดไม่เหมือนกันลุงพลตอบว่าผมเชื่อว่าถ้าพูดความจริงวันวันหนึ่งแต่ละวันไม่มีใครพูดคำเดิมหรอกครับหนุ่มกรรชัยก็ตอบว่าอุ๊ย ลุงพลก็ตอบว่ามันจะพูดไปเรื่อยๆไม่มีใครเจาะจงว่าวันนี้กูพูดอะไรบ้างวันนี้ฉันพูดอะไรบ้าง มันทำเหมือนมีพิรุธว่าวันนี้ฉันพูดอะไรไปแล้วฉันต้องพูดคำเดิมแต่สำหรับผมไม่พูดคำเดิมหนุ่มกรรชัยถามว่าทำไมอ่ะลุงพลตอบว่าถามตรงตอบตรงครับหนุ่มกรรชัยก็พูดว่าพูดไม่เหมือนกันระหว่างสอบปากคำกับให้สัมภาษณ์สื่อขอโทษนะครับเดี๋ยวก็บรรลัยนะคดีน้องชมพู่รายการโหนกระแสเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่หนุ่มกรรชัยกำเนิดพลอยเป็นพิธีกรได้เชิญคุณอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรม กรณีเดินหน้าแจ้งความลุงพลหรือนายชัยพลวิภาหลายคดี ช่วงหนึ่งของรายการอัจฉริยะ พูดว่าคดีน้องชมพู่นั้นกำลังจะมีการสิ้นสุดลงในวันวาเลนไทน์หรือ สิบสี่ กุมภาพันธ์ คดีน้องชมพู่คล้ายกับคดีลาลาเบล ข้อหาเดียวกันประมาททำให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย กักขังหน่วงเหนี่ยว พรากผู้เยาว์ เพราะ ในของแพทย์ไม่มีร่องรอยการถูกทำร้าย เด็กอดอาหารตาย เอาเด็กไปปล่อย ส่วนเรื่องของแรงจูงใจในการฆ่านั้น อัจฉริยะกล่าวว่าการตั้งข้อหาไม่ใช่ฆ่าคนตายโดยเจตนา คือประมาทกักขังหน่วงเหนี่ยว และพรากผู้เยาว์ และจะออกคู่ออกขี้ คนหนึ่งมารู้ภายหลังเป็นทฤษฎีสมคบคิด ออกคู่หรือออกขี้ โดนคนหนึ่งหรือสอง แต่โดนแน่ๆ วันวาเลนไทน์ อัจฉริยะกล่าวอีกว่า วันที่ ยี่สิบเก้า มกราคม จะไปกองบังคับการ ป้องกันและปราบปรามทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม หรือ บกปทส กล่าวโทษ สี่ คดีรวด ในข้อหาสมคบคิดกันตั้งแต่ สอง คนขึ้นไป ร่วมกันฟอกเงินในกรณีบุกรุก ป่าไม้และป่าสงวน ซึ่งมีโทษจำคุกตั้งแต่ หนึ่งถึงสิบ ปี ปรับตั้งแต่ สองหมื่น ถึง สองแสน บาท โดยมีคดี นายชัยพล คดีสสปารีณา คดีนายทวี พ่อของ ปารีณา และคดีคุณแม่ของคุณธนาธร คดีน้องชมพู่ สองมือปราบชี้คนร้ายหยิบของเล่น ชมพู่หวังปั่นหัวตำรวจ จุดสิ้นใจไม่ใช่บนเขา จากกรณีการหายตัวไปของน้องชมพู่เด็กหญิงวัยสามขวบ สูญหายจากบ้านพัก หมู่สอง บ้านกกอกตำบลกกตูม อำเภอดงหลวง จังหวัดมุกดาหาร โดยหายไปตั้งแต่ สิบเอ็ด พฤษภาคม หกสาม ซึ่งครอบครัวเร่งออกค้นหาจนมืดค่ำ จนกระทั่งพบศพ น้องชมพู่อยู่กลางป่าภูเหล็กไฟ ในวันที่ สิบสี่ พฤษภาคม หกสาม ตามที่นำเสนอข่าวไปแล้วนั้น ทีมข่าวได้เดินทางพูดคุยกับพลตำรวจตรี วิชัยสังประภัย อดีตรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาล หรือฉายามือปราบหูดำ กล่าวว่า เรื่องรถแบ็คโฮของเล่น ถือว่าเป็นวัตถุพยานในที่เกิดเหตุ แต่ต้องวิเคราะห์ว่ารถคันนี้ไปเจอในวันตรวจสถานที่เกิดเหตุ แสดงว่าในวันที่คนร้ายก่อเหตุ น้องชมพู่อาจจะนำของเล่นติดตัวไป แล้วหลังจากน้องเสียชีวิตของเล่นจึงตกอยู่ภายในที่เกิดเหตุดังนั้น จึงเอารถมาเป็นวัตถุพยานเพื่อหาตัวคนร้ายได้ ที่สำคัญอาจจะพิสูจน์ลายนิ้วมือบนของเล่นได้ แต่ตำรวจไปเจอรถของเล่นวันหลัง ประเด็นจึงเปลี่ยนไปแล้วว่ามีคนอื่นหรือคนร้ายมาสร้างสถานการณ์หรือไม่ เนื่องจากมีพยานบอกว่าหลังจากน้องชมพู่หายตัวไป มีคนเจอของเล่นชิ้นนี้อยู่ที่บ้านของน้องชมพู่ ทำให้ประเด็นสงสัยเพิ่มมากขึ้น ถ้าของเล่นไปเจอหลังเจอศพ ต้องสงสัยคนใกล้ชิด คนใกล้ตัวน้องชมพู่ คนต่างพื้นที่จะเอาไปทำไม ต้องเป็นคนที่คุ้นชินหรือกลุ่มที่ใกล้บ้านน้องชมพู่มากที่สุด เรื่องจุดที่ของเล่นตก สามร้อย เมตร ห่างจากศพ หากตกระหว่างทางเป็นไปได้ที่เอาตัวน้องไปแล้วของตก ถ้าจุดที่ของเล่นตก เลยจากศพไป สามร้อย เมตร เป็นไปได้ว่าคนร้ายเจาะจงเอาของเล่นไปทิ้งอำพราง ตรงนี้สามารถเอาเป็นหลักฐานบ่งชี้คนร้ายได้ คดีน้องชมพู่สรยุทธ์ไขปมจับโป๊ะลุงพลคดีน้องชมพู่หลุดพิรุธเพียบตั้งแต่ต้น ยังคงต้องติดตามกันต่ออย่างยาวๆกับคดีน้องชมพู่หรือเด็กหญิงอรวรรณวงศรีชาอายุสามขวบที่ล่าสุดสรยุทธ์สุทัศนจินดาผู้ประกาศข่าวชื่อดังได้ออกมาไลฟ์วิเคราะห์คดีน้องชมพู่ผ่านทาง เฟซบุ๊ก ส่วนตัวซึ่งเจ้าตัวย้ำว่าเป็นการติดตามข่าวนี้ในฐานะคดีอาชญากรรมคดีหนึ่งที่สลับซับซ้อนเท่านั้นไม่ใช่การขยายความเป็นเซเลบของลุงพลแต่อย่างใด นอกจากนี้ยังมีนักข่าวช่องสามคนหนึ่งที่ได้ลงพื้นที่ติดตามข่าวนี้มาอย่างต่อเนื่องตั้งแต่มีข่าวซึ่งเธอได้ออกมาเปิดเผยกับคุณสรยุทธ์สุทัศนจินดาถึงหลักฐานหนึ่งที่สำคัญในคดีนี้ก็คือตำรวจพบว่าในปากของน้องชมพู่มีรอยช้ำเหมือนมีใครอุดปากเอาไว้ตอนที่น้องหายตัวไปนั้นคาดว่าน้องอาจจะโดนเอามือปิดปากจนหมดสติแต่ขณะนั้นน้องชมพู่ไม่ได้เสียชีวิตในทีเดียวทันทีทำให้ผู้ต้องหาเลยอาจจะตกใจจึงนำร่างของน้องชมพู่ไปไว้ในกอไผ่ก่อนจากนั้นลุงพลจึงไปส่งพระแต่เรื่องนี้ไม่มีใครเห็นเป็นการคาดการณ์เพียงเท่านั้นอีกทั้งตอนนั้นผู้ต้องหาอาจจะเข้าใจว่าน้องชมพู่เสียชีวิตไปแล้วแต่ที่จริงน้องยังมีชีวิตอยู่แต่อาการร่อแร่ไม่มีเรี่ยวแรงเพราะก่อนหน้านี้น้องกินข้าวไข่เจียวไปเพียงหนึ่งคำและกินน้ำตามไปนิดหน่อยจากนั้นผู้ต้องหาก็อุ้มน้องไปที่ภูเหล็กไฟเพื่ออำพรางศพด้วยการถอดเสื้อผ้าถอดรองเท้าเอาไปวางกระจายกระจายกันพิรุธในเรื่องนี้คือน้องชมพู่ยังถอดเสื้อผ้าเองไม่ได้และหากพยายามถอดเองนั้นก็ต้องพันกันแต่เสื้อผ้าที่ถูกถอดออกมาและรองเท้าที่วางเอาไว้มันดูเรียบร้อยเกินไปที่เด็กสามขวบจะทำได้คดีน้องชมพู่แฉพิรุธปมมือถือสองซิมป้าแตนโทรบอกน้องชมพู่หายคำให้การลุงพลมัดตัวเอง จากเหตุการณ์ น้องชมพู่อายุสามขวบหายตัวไปจากบ้านพักในบ้านกกอกตำบลกกตูมอำเภอดงหลวงจังหวัดมุกดาหารเมื่อ สิบเอ็ด พฤษภาคม หกสาม ก่อนพบเป็นศพเสียชีวิตอยู่บริเวณภูเหล็กไฟ บ้านกกอกห่างจากบ้านพักประมาณ ห้า กิโลเมตร เมื่อ สิบสี่ พฤษภาคม หกสาม จนเวลาผ่านไป หนึ่ง ปีกว่า เมื่อ หนึ่ง มิถุนายน หกสี่ ตำรวจจึงได้ขอศาลจังหวัดมุกดาหารอนุมัติออกหมายจับนายชัยพลวิภาหรือลุงพลใน สาม ข้อหา ต่อมา สอง มิถุนายนลุงพลพร้อมป้าแตนภรรยาและนายสิทธาเบี้ยบังเกิดทนายความได้เดินทางเข้าพบตำรวจที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติก่อนถูกแจ้งข้อกล่าวหาและนำตัวมาลงบันทึกประจำวันที่สน.ปทุมวันจากนั้นขึ้นเฮลิคอปเตอร์ต่อไปที่จังหวัดมุกดาหารซึ่งเป็นพื้นที่เกิดเหตุรับตัวไปสอบสวนดำเนินคดีเบื้องต้นพนักงานสอบสวนสน.ปทุมวันเปิดเผยว่าลุงพลให้การปฏิเสธทุกข้อกล่าวหาสำหรับความคืบหน้ารายงานข่าวแจ้งว่าสำหรับแนวทางในการสืบสวนคลี่คลายคดีนี้ชุดสืบสวนพบพิรุธจากคำให้การของลุงพลตั้งแต่หลังเกิดเหตุใหม่ๆหลายประเด็นโดยประเด็นหนึ่งคือการมีการสอบปากคำลุงพลว่าเหตุใดพยานหลายราย จึงตั้งข้อสังเกตว่าลุงพลเอ่ยถึงการหายตัวไปของน้องชมพู่ก่อนคนอื่นทำไมจึงรู้ก่อนใคร ซึ่งคำให้การต่อพนักงานสอบสวนท้องที่นั้นลุงพลอ้างว่ารู้ข่าวน้องชมพู่หายไปโดยภรรยาโทรศัพท์มาบอกแต่หลังจากนั้นชุดสืบสวนสอบสวนได้ตรวจสอบโทรศัพท์มือถือของลุงพลทำให้ได้ข้อเท็จจริงว่าลุงพลได้ขายโทรศัพท์มือถือของตัวเองไปก่อนหน้านั้นแล้วลุงพลนำซิมโทรศัพท์ของตนเองไปใส่ในเครื่องของป้าแตน ซึ่งเป็นโทรศัพท์แบบสองซิมดังนั้นลุงพลต้องใช้มือถือร่วมกันกับป้าแตนจึงเป็นไปไม่ได้ที่ป้าแตนจะโทรมาหาลุงพลเพื่อบอกข่าวน้องชมพู่หายตัวไป ต่อมาทีมสอบสวนสอบสวนลุงพล เรื่องโทรศัพท์มือถืออีกครั้ง ก่อนยอมรับว่า ได้ขายโทรศัพท์ไปแล้ว ตอนนี้ใช้ร่วมกันกับภรรยาแต่เมื่อถามถึงคำให้การที่อ้างว่าภรรยาโทรมาหาเรื่องน้องชมพู่ปรากฏว่าลุงพลได้อ้างว่า จำไม่ได้แล้วว่าให้การว่าอะไรไปประเด็นนี้จึงเป็นข้อพิรุธข้อสำคัญ